ต่อกันเหมือน ช้างสองตัวเนี่ยนะ มันก็ไม่ทะเลาะกัน เวลาคนอ่อนน้อมต่อกันก็คงจะไม่มีใครไปตบตีหรือว่า ต้องการที่จะ ชกตี หรือว่า ฆ่ากัน เพราะว่ามัวแต่กายอ่อนน้อมซึ่งกันและกัน ประการที่สองก็คือ จิตใจต้องอ่อนโยนด้วย ก็คือมีมุ ทั้งมุทิตาและก็มุทุตา มุทุตาก็คือมีความอ่อนโยนภายใน มุทิตาก็คืออ่อนโยนภายนอก อย่างเราจะแสดงความยินดีกับใครเราก็จะใช้คำว่ามุทิตามุทิตาจิต เวลาพระท่าน ได้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์ก็ดีหรือว่าตั้ง สมณศักดิ์ก็ดีก็จะเราก็จะไปแสดงมุทิตาจิต ก็คือแสดงความยินดี หรือว่าคิดที่จะ ทำปาณาติบาต คิดที่จะ ไปทำสิ่งที่ไม่ดีทางกายกรรม มโนกรรมวจีกรรม เพราะว่าจิตใจนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความอ่อนโยนนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าธรรมชาติก็ดีทำไมเราจะต้องกล่าวปิยวาจา ไม่ล่วง วาจาที่เป็นคำหยาบวาจาที่กักขะวาจาที่ มุสาหรือว่าส่อเสียดอะไรต่างๆซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สี่ ก็เพื่อที่จะ รักษาโดยเฉพาะน้ำใจนะ น้ำใจนี่สำคัญ ถ้าเราพูดคำที่ ไม่เพราะหูไม่สนอหูจะว่ากับท่านรองหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมตักบาตรในวันนี้ ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณงามความดีคุณทานศีล คุณภาวนา คุณงามความดีบารมีทั้งหลาย ที่เราท่านได้มาร่วมกันบำเพ็ญณ วันนี้ขณะนี้ และจะบำเพ็ญต่อไปในอนาคต ก็ขอให้มารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย ตลอดทั้ง พระคุณพระศรีรัตนตรัยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ คุณหลวงพ่อพระชีพระคู่เมืองจังหวัดสุรินทร์ตลอดทั้งคุณ ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่ดูลย์อตุโลเป็นต้น ขอให้มาเป็นพระเป็นปัจจัยอำนวยอวยพรให้ ท่านรองท่านหัวหน้าส่วน และก็พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยให้มีอายุวัฒน์สมบัติปูนสิริภูลพลังสารวนาโชติยศวาน ที่นักสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการขออำนวยพร
ครับ เตรียมรับพรนะครับ
ยะถาวะริวหาปุราปริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินนังเปทานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเบภูเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา ปิติโย วิวัจจันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีดีคายโยโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนสัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง ปะลังภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพ เวนัสนาโส เตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมา ภาเวนัสนาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต
สาธุครับ ครับที่
สสเขาไปพูดในสภา มันมีไฟไหม้ที่อยุธยาที่ไฟไหม้โรงงานสารเคมี พอไปพูดเสร็จ รัฐมนตรีสั่งมาปลัดเรียกอุตสาหกรรมประเทศประชุม
ก็เริ่มทำบุญตักบาตรแล้วนะคะในรอบเช้าวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะนุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้าง หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะแล้วก็ หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะร่วมกัน ทุกๆวันเสาร์ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ วันพระใหญ่ด้วยนะคะ แล้วเราเก็บบรรยากาศ ฝั่งนี้แล้วก็จะไปเก็บบรรยากาศฝั่งทางนู้นด้วยนะคะเพื่อนๆสีนี่คือบรรยากาศในการ ทำบุญตักบาตรวันเสาร์ค่ะนุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ ค่ะทุกๆวันเสาร์ก็จะ มีภาพ ที่งดงามของชาวสุรินทร์ของเรานะคะก็จะมี การร่วมทำบุญตักบาตรหน้าที่ว่าการ อำเภอนะคะบริเวณ หน้าอนุสาวรีย์พ่อปู่รอห้านะคะ ก็จะมารวมตัวกันที่นี่ขนาดวันนี้เป็นวันพระนะคะวันพระใหญ่เนาะก็ยังมี ข้าราชการหน่วยงานพ่อค้าประชาชนมาร่วมทำบุญตักบาตรกันเยอะนะคะ เป็นกิจกรรมของทางจังหวัดสุรินทร์ของเรา ทุกๆวันเสาร์นะคะ ในการนุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้าง สุรินทร์เป็นเมืองช้างนะคะเมืองผ้าไหมนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะน้อมนำกิจกรรมดีๆให้กับ ของกลุ่มคนชาวสุรินทร์ของเรานะคะในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ภูมิใจนะคะที่ได้เห็นภาพอันสวยงามแล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆนำไปเผยแพร่ให้กับ ทุกคนทุกท่านนะคะ ทั่วโลกได้รับชม ในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆของทางจังหวัดของเราก็คงจะมีไป ยาวนานนะคะก็สืบต่อกันยาวนานสามปีแล้วก็สิบปีหรือเป็น ยี่สิบหรือร้อยปีนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมา เราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างเป็นอย่างสูงเราก็หวังว่าคลิป การทำบุญในวันนี้ก็คงจะน้อมนำในสิ่งที่ดีให้กับทุกคนทุกท่าน นะคะให้มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิทานธนสารสมบัติร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงกันทุกคนนะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกัน อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ